แต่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 นี่คืออะไรคะตะกร้าอะไรคะ
คลังน้ำพริก
น้ำ พลังน้ำพริกค่ะซัพพลายเออร์ส่งมาให้
แต่แด
หนึ่งตะกร้าแบบนี้แต่แต่ มาค่ะเราจะซิมเบิ่งกันอยากได้น้ำพริกอะไรคะคุณอ้อม
เอาคุณอ้อมอยากกิน
อันนี้เป็นน้ำพริกกุ้งกรอบค่ะน้ำพริกปลาร้าบองก็มีนะคะอ่ะปลาร้าบองไหมคะตาแดงอุ้ยน้ำพริกตาแดง
โอ้ย เอาคุณอ้อมอยากกินน้ำตาแดงน้ำพริกตาแดงค่ะ
อ่ะตาแดงอ่ะพี่คุณจะกินปลาร้าบองไหมคะอ่ะขอดูก่อนนะคะอ่ะโรงงานน้ำพริกส่งมาให้แต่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  หุยนี่อุ้ยอันนี้โอเคนะอันนี้โอเคนะไอ้บิวทิ้งนะลูกอาวุธพร้อมขอชิมหน่อย
อืม
หุยสั่งอาวุธทั้งสองอันเอาแจกอาวุธก่อนแจกอาวุธก่อน
อืม อาแจกอาวุธค่ะ
แจกอาวุธคนละอันเอาชิมดูนี่น้ำพริกอะไรเนี่ย
น้ำพริกกุ้งกรอบสามรส
อืมพี่กุลอันนี้อร่อยว่ะ
อืมหอมกุ้ง
เอาจริงนะพี่กุลอันนี้อร่อย กุ้งกรอกเอาอะเอาแพ้กิมดู
อร่อยไหมอร่อย
อร่อยอร่อย
อืมอร่อยจริงอร่อยจริง
อันนี้เป็นน้ำพริกมาตรฐานโรงงานอุตสาหกรรมอร่อยจริงค่ะน้ำพริกกุ้งกรอบอ่ะปลาร้าบองชิมไหมอ๋อ
บอ
บอบอเอาบอชิมเอาน้ำพริกตาแดงแมงดา กะปิเอาไหมไม่น่าเอานะคนไทยไม่น่าจะกินน้ำพริกกะปิเนาะ
อืม อันนี้กะปิตำเองได้จ้ะ
อืม กะปิยัดใส่กระปุกก็ไม่น่าจะน้ำพริกตาแดงเลยอยากชิมน้ำพริกตาแดงดูอะ
ก็เป็นตาแซ่บนะ
คือแค่อยากชิมอะว่าอยากชิมอะเฮ้ยแต่น้ำพริกอันนั้นอร่อยว่ะ แค่
อืม
อืมทำไมตาแดงเขาแบบ ตาแดงเขาแบบอย่างนี้ล่ะโอ้โหตาแดงขอชิมตาแดงหน่อยก็แล้วกันนะคะ ตาแดงตาแดงตาแดง
ให้พี่ตุ๊กเป็นหน่วยกล้าตายกินก่อนคำแรก
เออตาแดงเขาไม่เผ็ดทำไมตาแดงไม่เผ็ดอ่ะ เป็นยังไงเอาอ้อม เอาพี่คุณเจเจนี่น้ำพริกอะไรน้ำพริกปลาหมึกแต่แต่แต่
น้ำพริกปลาหมึก
แต่แดน
แต่น้ำพริกปลาหมึกค่ะขอโทษนะ
แต่แดนแต่แดนแต่แดน
เตงตุเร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 งน้ำพริกปลาหมึกมาแล้วจ้า
หืมฝาก็ดีนะ
อือหือเป็นไงล่ะน้ำพริกปลาหมึกอ่ะชิมดูดิหุยหอมปลาหมึกอยู่ดิเอาดม
อือหือ อือหื
หืมพริก
อ
หืม
หอมหอมหอม
หืมเอ้ยหอมปลาหมึกหอมปลาหมึกน้ำพริกปลาหมึก
เอาละ มา
ปลาหมึกเลยอ่ะ
เอออร่อยอันนี้ได้
อันนี้คือน้ำพริกปลาหมึกเลยอันนี้เอาไหมเนี่ยอุ้ยมีกระปุกเล็กเผากุ้งก่อนเผากุ้งขายสิบบาทนะนะ
อือหือ
เผากุ้งสิบบาทกินทีเดียวหมดเป็นไงล่ะ มาเผากุ้งมา
อุ้ยกินได้หลายที่อยู่เด้อหญิง
นี่เผากุ้งเฮ้ยเผากุ้งดีมาก
โอ้ยแพ็กเกจดีนะเขาซีลมาอย่างดีเลย
เฮ้ยแพ็กเกจคือดี
อืม
อันนี้คือมีออยมีอะไรเรียบร้อยเนาะ
มีวันหมดอายุให้ด้วย
เอ้ยมีที่เปิดด้วยมีวันหมดอายุด้วย อุ้ยนี่เผากุ้งอุ้ยเผากุ้งเอาบิว
หมดปีหกแปดหนู
หมดปีหกแปดอันนี้คือโรงงานใหญ่เลยนะพี่กุลเฮ้ย
ใช่ เนี่ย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 น่าสน
อุ้ยนี่เผาโบราณ
เนี่ย
อุ้ยนี่เผาโบราณ
ต้องแบบนี้
นี่ต้องแบบนี้นะคะเผาโบราณนะคะ นี่นรกนี่นรกนี่
จ้ะ
นรกนี่ ไปลงนรกซะเถิดทีละฉันจะลงโทษ
ทำไมต้องหันมาทางนี้ ไปไป
ไปไปไปลง
ไปก็ได้ ไม่ใช่เหรออ๋อ
อ๋อไปไหนอะ
อ๋อ
ไปลงนรกซะเถิดทีรักฉันจะลงโทษเธอเอ้ยนรกน่าสนว่ะอืมอืม
หืม
นรกไหมไม่ค่อยนรกเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ไม่
นี่ไม่ค่อยนรกเท่าไหร่นะ ยังไม่ถึง
เขาเลี้ยว ยังไม่ถึงนรก
ยังไม่ถึงเลี้ยวก่อน
แม่เจเจบอกว่ายังไม่ถึงนรก
อะไรนะ
เขาเลี้ยว
เอาชิมนรกแมงดา ชอบแมงดา
ใช่อะอะอะไรอะ
เหรอ แม่ใครมีน้ำพริกอร่อยอร่อยทำแบบอร่อยอร่อยนะแม่นะ
จ้ะ
มาหาหนูที่ร้านย้ำนะอร่อยอร่อยนะแม่หนูอยากจะได้น้ำพริกอร่อยอร่อยมาขายขึ้นไลฟ์ให้ลูกค้า แต่ย้ำนะ
ขอขออย่างหนึ่งได้ไหม
เออ
เอาแตงกวามาด้วย
<laughs> เอาอะไรมานะ
หรือเอาผักมาก็ได้
ข้าวไข่เจียวด้วย
เอาข้าวไข่เจียวมาก็ได้เอามาให้ชิมกับน้ำพริก
หรอแตงกวามาด้วยนะแม่หรอ
เอาข้าวเปล่ามาด้วยก็ได้จ้า
ข้าวเปล่ามาด้วยจะได้
จ้า
จะได้แบบว่าเราจะได้ชิม
ชิมกับข้าวมันจะได้รู้ไง
โอ้โปรดรับพันธมิตรน้ำพริกนะโรงงานไหนดีโรงงานไหนเด็ดมานะมาหาหนูเพราะว่าถ้าอร่อยถ้าแบบว่าถูกใจใช่เลยอ่ะเราก็จะสั่งทำแบรนด์น้ำพริกพี่ตุ๊กมาขายขึ้นไลฟ์ให้ลูกค้าแล้วก็ขายในร้านขายส่งเรา
ใช่ ใช่ค่ะแม่
นะจ๊ะไปแล้วคุณแม่คลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ